ก็ตัวนี้นะครับผมจากที่พี่นอยใช้รถมาแล้วประมาณสักสองชั่วโมงเอาไปจอดที่บ้าน โอ้ อะไรวะ โอ้โหดูน้องๆคาดลงไปแล้ว รถดูดุขึ้นปะถ้าถอยหลังออกไปปุ๊บมันจะดูแบบ
ดูดีก็นะไปแล้วเหนื่อยมันร้อน
ไม่ขาไม่ขานวดขาหน่อย
เอาเอาเอา โอ้โหแม่งทำรถแม่งดูดิ
เนี่ย
คุณผู้ชม
ร้านนี้บริการดีจัดอะ ครับสวัสดีครับผมวันนี้ขอบคุณสำหรับที่รักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผม
ก่อนอื่นนั้นสายันสัญญาต้องขอกราบสวัสดีในบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ
ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยก็วันนี้นะครับผมเราเดินทางก็ดูเด่นน้องๆก็ดูพี่ซิ่งขนาดไหนดูเด่น ดูเด่นดูเด่นพี่จะปาดแล้วน้องดู สวยจัดอะเอาอีกเอาอีก
พอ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 
ก็ตัวนี้นะครับผมจากที่พี่นอยใช้รถมาแล้วประมาณสักสองชั่วโมงเอาไปจอดที่บ้าน ก็รีบโทรหาพี่บอยทันทีว่ารู้สึกว่ารถมันแบบ มันสวยนะแต่คิดว่ามันเหมือนยังขาดอะไรไปอยู่บางอย่างอืมก็คือแบบพี่นอยมองแล้วแบบ
อ่าฮะ ยัง
ถ้ารถเหลืองอย่างเดียวมันก็จะแปลกๆมันก็ต้องมีลายคาดหน่อยนะเหมือนพวกอะไรมัดตรงมัดแต่งสายชงสายถอกสายชิวสายอะไรนั่นแหละผมมัดแต่งกันหมดเลยนะ
เออ
เราก็ต้องไปแบบคาดลายให้มันเป็นแบบซูเปอร์ บี เอ็ม เหมือนรถพี่เต้นะ
ไม่ต้องขึ้นแล้วมั้งเบื่อละ
อืมเบื่อละก็นั่นแหละวันนี้เราก็เลยว่าโทรหาพี่บอยสติกเกอร์เลยเฮ้ยฮัลโหลพี่บอยอืมแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วก็วาง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะเราโทรหาพี่บอยเสร็จพี่บอยทำอะไรอยู่พี่บอยบอกโอ๊ยว่าวอยู่เดี๋ยวโทรกลับไม่ได้คุยอีกแล้วตอนแรกโอ้โหเสียดายมากเลยก็เลยลงโทรไปรอบสามเฮ้ยพี่บอยทำอะไรอยู่อ๋อเมียอยู่
เออ โอ้โหย
เออก็เลยไม่ได้คุยอีกแล้ว
ไม่ รอบสี่รอบสี่
เออก็เลยโทรรอบสี่เอ้ยพี่บอยทำอะไรอยู่พี่อ๋ออยู่ร้านเนี่ยทำรถให้ลูกค้าอ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบเข้าไปหาเลยพี่บอยบอกเข้ามาทำอะไรน้องก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องรู้หรอกพี่นะเรื่องของพี่คือหน้าที่ทำเดี๋ยวของผมไม่มีหน้าที่บอกเออ
อ่าฮะ
ก็บอกพี่บอยไปอย่างนี้แล้วพี่บอยก็บอกเออเอองั้นเข้ามาแต่เสียงเขาอ่อยๆนะแบบ
เหนื่อยไงเหนื่อยไง
อ๋อเอออ๋อเหนื่อยมันเหนื่อยตั้งแต่สายแรกแล้วไง
อ่าฮะ
เออนั่นแหละก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านพี่บอยสติกเกอร์ปากน้ำโพโอ้โหนั่นโก้จริงๆนะ
เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
เลี้ยวซ้าย แล้วปลายทางจะอยู่ทางขวามือของคุณ
เอาละครับน้องๆตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่ทุกคนต้องรู้จักเพราะว่าร้านเนี่ยทำสติกเกอร์ก็ให้กับยูไดซีจีจีให้กับเอ่อจำไม่ได้อะแต่ทำให้คนดังอะให้พี่บี้เดอะสกาให้เต้ยโซกเต้ยโซกให้แน่
ไม่ใช่
เต้ยโศกเต้ยโศกให้แน่ยกมือแจ้แดอยู่ข้างเวที
เล่นไปแล้ว
เอ้ยเอาเล่นไปแล้วก็ทำให้หลายคนเลยนะครับผมก็สำหรับแบบคนดังๆอ่ะอย่างพี่คนหนึ่งนะครับผมก็นี่ครับผมเขากำลังวัดขนาดแล้วก็กำลังจะทำสติกเกอร์คาดให้พี่หน่อยแต่พี่หน่อยไม่บอกนะครับว่าจะเป็นยังไงต้องรอชมท้ายคลิปนะครับน้องๆเออแต่วันนี้เดี๋ยวพี่หน่อยจะพาดูซิว่าแบบเขากำลังทำ wrap รถเนี่ยมันเป็นยังไงดูดูดูจริงๆผมก็เคยพาดูที่ร้าน gbwrap แล้วนะครับผม จี บี Wrap นั่นคือสาขาสองของพี่บอยนะครับสาขาหนึ่งก็คือที่บิ๊กซีปากน้ำนะครับเข้ามาที่ลานจอดรถก็จะเจอเลยมีรถโหยเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะผมนี่คันนี้ก็น่าจะเป็น แลมโบกินี่ไม่ใช่อะแต่แบบเขาทำหน้าให้เหมือนแลมโบมากเลยนะ
น่าจะโตโยต้าแปลงอยู่
เอ้ยแต่สวยอยู่นะนี่ครับรถรถที่นี่ก็รับทำแบบทุกแบบเลยนะครับผมถ้าทางร้าน จี บี นั่นก็จะเป็นแบบรถเหมือนแบบเอ่อออกแนวสปอร์ตนิดนึงหรือซุปเปอร์คาร์ที่ราคาแพงนิดนึงก็จะทำที่นู่นนะครับส่วนตัวที่เป็นรถบ้านรถอะไรรถแต่งแต่รถแต่งก็ทำที่นี่ได้นะครับผมเพราะว่าคุณภาพเท่าเทียมกันเลยนะครับมาตรฐานเดียวกันก็เนี่ยครับผมก็ดูมีทั้ง
Okay.
บี เอ็ม มีทั้งอันนี้น่าจะเป็นโตโยต้าแต่ว่าแปลงโฉมเอาแล้ว แล้วก็นี่โอ้โห Porsche สวยจัดอะ สีใกล้ๆเคียงกับผมนะแต่ว่าอันนี้จะออกอ่อนกว่านะของผมจะเข้มกว่านิดนึงนะผมก็สีพี่ก็ต้องโหดกว่าอยู่แล้วครับผมไม่ใช่อ่ะนี่นี่ทำการวัดอยู่ครับผมนี่อันนี้คือมือขวาของพี่บอยเลยนะครับผมคือน้องพี่บัวนะครับคือลูกสาวคิดดูลูกสาวมานั่งทำเองเลย สุดจัดอะ
ยอด
คือแบบนั่งคุมเองเลยอะอันนี้ก็เป็นน้องสาวอีกคนใช่ไหมไม่ใช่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 ที่ร้านนี้ใจดีมากนะครับใจดีทั้งพี่บอยทั้งโหทุกคนพี่จินทั้งสาขาสองและสาขาหนึ่งนะครับก็ใจดีกับพี่น้อยมากเลยแบบอยากได้แบบไหนตามใจเลือกเลยนะครับผมแล้วมันไม่ใช่ว่าตามใจแค่แบบยูทูบเบอร์นะคือตามใจลูกค้าทุกคนจริงๆงานเสียงานแก้หรือต้องเป็นอะไรมีจุดบกพร่องตรงไหนลูกค้าชนเฉี่ยวชนมาแล้วแบบต้องการที่จะแปะสติกเกอร์เพิ่มนะจุดตรงนั้นก็พี่บอยเขาจัดการให้หมดพี่จินเขาจัดการให้หมดเลยนะครับผมก็
Okay. Okay.
ยังไงก็ถ้าใครสนใจ wrap สติกเกอร์นะครับก็อย่าลืมร้านบอยสติกเกอร์นะครับนี่ขึ้นตรงนี้เลยแล้วก็ร้าน gbwrap ขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมอ่าก็เป็นสองสาขาเลยนะครับผมเหมือนเป็นร้านตัวเองเลยอะพูดเหมือนเป็นร้านตัวเองเลยเออเราเป็นหุ้นส่วนเขาอยู่ประมาณสักไม่มีไม่มีใน list ไม่มีร้านนี้ไม่มีก็เดี๋ยวอันนี้ทำการวัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเข้าโบสถ์ต่อเลยนะครับโอ้ยนี่วันนี้ผมมาถึงหลังบ้านเลยนะครับผมก็คือตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยตำแหน่งตรงนี้คือใช้ทำอะไรตรงนี้
ไว้ตัดสติกเกอร์
สตัดสติกเกอร์
Okay.
ใช่
แล้วทำไมต้องมีคอมอ่ะ
เราไม่มีคอมเราก็ตัดไม่ได้เราไม่ได้ใช้มือแล้วไงใช่ไม่ได้ใช้มือแล้ว
เอาไม่ได้ใช้มือเหรอ โอ้โห
เมื่อก่อนใช้มือเดี๋ยวนี้ไม่ใช้มือแล้วเรามีเครื่องตัด
อ๋อนี่เหรอ
มันจะตัดเป็นคำได้เลย
เป็นคำ
ใช่
คำว่ารัก
ไม่ใช่
โอ้โหเสียวจัดเลยก็นี่คือการอ๋อเราก็คือวัดขนาดจริง
ใช่แล้วก็วางวางแบบ
อ๋อวางแบบแล้วก็ค่อยสั่งเครื่องนี้ตัดเหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วก็ไปแปะอีกที
ใช่
ไอ้ยะมันเป็นอย่างนี้แล้วเหรอจริงมันก็เป็นอย่างนี้นานหรือเปล่า
ใช่แล้ว
แต่น้อยไม่รู้อ้าวแล้วอย่างนี้พวกตัวหนังสือตัวเล็กๆเราจะมานั่งตัดยังไงอะคือ
ไม่เราก็พิมพ์แล้วเราเอาขนาดเท่าไหนเนี่ยอย่างอันเนี้ยเราเอาขนาดเท่านี้ก็ตัดเท่านี้เลย
อ๋ออ๋อคือพิมพ์ไปในนี้
Okay.
ใช่
เย็ดดู
แล้วเราก็วัดว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่เล็กประมาณเซนหนึ่งสองเซนแล้วเราก็ตัดเครื่องมันก็ตัดได้เลย
อ๋อ แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกะขนาดให้
โอ้โหดูดิครับฝีมือมันขนาดไหนอะครับผมแค่แค่แค่แบบเดี๋ยวเอาสีสามสีนี้ไปทาบใช่ป่ะแล้วก็ค่อยวัดอีกทีว่าตัวหนังสือประมาณไหนแต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันจะมีคำว่า NoiDaivo หนึ่งหกแปดที่ท้ายรถด้วยนะครับถ้าใครเจอรถคันนี้นะครับก็สามารถ ไม่ต้องไม่ต้องทักก็ได้
แปลบีบแปล
ไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบไม่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเออเห็นรถพี่นอยก็แค่นั้นแหละไม่ต้องทำอะไร
เออ มากับเพื่อนโอ้ยรถพี่น้อยรถพี่น้อย
ได้ โอ้ยรถพี่นอยรถพี่นอยก็ก็
เฉยเฉย
ก็เฉยๆก็นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวให้พี่บัวครับเขาตัดนะครับผมแล้วเราก็จะไปนั่งดูว่าขั้นตอนการแปะยากไหมเนี่ยยากไหมเนี่ย
ไม่ยากง่ายมากง่ายมากเคยทำแล้วยากกว่านี้
ใช่เหรอ กี่นาทีเนี่ยผมขับรถมาจากนู่นประมาณชั่วโมงครึ่ง
ประมาณชั่วโมงนึง
โอ้เท่ากับเราขับมาเลยอ่ะนี่บอยสติกเกอร์อ๋อนี่ไงเขาเคยถ่ายให้ทำให้ใครบ้างคนดังจริงๆมันต้องมีผมนะเนี่ยรูปคนดังต้องไปแปะอยู่ตรงนั้นด้วยนะเนี่ย
นี่เดี๋ยวแปะไว้ให้
เออแปะแปะไว้หน่อยเอาเต็มตรงนี้เลยนะแปะให้เต็มเลย
เออ
จะได้รู้ว่าคนดังโอ้โห อะไรวะโอ้โหดูน้องๆคาดลงไปแล้ว รถดูดุขึ้นปะถ้าถอยหลังออกไปปุ๊บมันจะดูแบบดูดีขึ้นนะ หมายถึงหน่อยดูดีขึ้นไหม ไม่เกี่ยวอ่ะคาดไปแล้วแบบสวยๆเลยนะครับโอ้โหทำไมต้องพรมน้ำอ่ะให้ฉีดหน่อยเดี๋ยวเป็นไง
ฉีดเข้ากล้อง
เอา ต้องฉีดเยอะไหม
ได้เลยพี่เชียร์พี่พี่สบายใจ
อ่าเอาที่พี่สบายใจเลย
ไม่ได้ทำอะไรนะ
เอาไม่ใช่อ่ะตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนที่รีดแล้วนะครับผมปั๊บ
Okay.
ปั๊บแล้วน้ำข้างล่างมาออกหมดเลยเหรอ ก็ดูแล้วกันพ่อก็แบบไปทำนู่นทำนี่ปล่อยให้ลูกสาวตัวเล็กๆทำงานอยู่พ่อก็ใช้ชีวิตสุขสบาย
ใช้ไม่ได้เลยพี่บอย
ใช้ไม่ได้พี่บอยใช้ไม่ได้ อ่ะรถดูดีขึ้นอะไรอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตรงนี้พี่นอยก็จะเขียนตัวใหญ่ๆเลย
เขียนว่า
รักเมียคนอื่น นี่โหแต่นี้จะแปะไว้ที่กระจกหลังนะครับผมใคร
มอง
Okay.
ที่สามใครที่เห็นพี่นอยนะครับก็สามารถกดติดตามมาที่ช่อง NoiDaivo มันไม่เห็นอะเดี๋ยวเราไปใส่กับรถแล้วกันน้องๆอ๋อโอเค
ไอ้มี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 วิธีให้เห็นอยู่ นี่อย่างงี้นะ
อ่ะถ้าน้องๆสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มาสามารถติดตามที่ช่องพี่นอยอันนี้ได้นะครับ NoiDaivo หนึ่งหกแปดนะครับตอนนี้แบบช่องเขากำลังบูมเลยนะครับผู้ติดตามเยอะมากนะครับประมาณก็ยังน้อยอยู่ดี
ไว้แต่ห้าแสนหกแล้วนะ
ยังน้อยอยู่ดีไป collab กับยูไดมาก็แบบผู้ติดตามก็ขึ้นมาครับเกาะเกาะเขาดังนะครับผมเกาะคนดังขึ้นมาห้าพันนะครับก็ถือว่าสุดจัดแล้วต้องขอบคุณนนท์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปกราบแทบเท้านนท์เลยนะครับเอ้ย
ขึ้นมาเท่าไหร่
ต้องไปนะเพราะว่าไม่บอกดีกว่า รอติดตามรอติดตามมาตอนนี้ก็กำลังไล่อากาศออกจากสติกเกอร์นะครับผมแล้วสติกเกอร์อย่างนี้ต้องปล่อยไว้กี่วันห้ามโดนน้ำอ๋อวันเดียวต้องต้องจอดตากแดดปะ
วันเดียวพอแล้วพี่ ขับปกติ
ขับปกติแล้วถ้าไม่ขับ
จอดได้ค่ะ
เพื่อที่ให้กาวของสติกเกอร์มันเซ็ตตัวนะครับผมจริงๆที่บ้านก็มีอยู่กระปุกหนึ่งนะครับผมใกล้หมดละ
ผมทุกวัน
รถแบบดูไม่โล้นดูไม่โล่งดูครับน้องๆโอ้โหรถพี่สวยขนาดไหนครับผมใกล้จะเป็นจริงแล้วนะครับผมใกล้จะเป็นจริงแล้วตอนนี้ก็กำลังกะแบบหลายรอบมากเลยมันเหมือนจะเป็นเส้นตรงนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ตรงนะครับผมน้องๆโอ้สีแม่งสวยว่ะสีแม่งสวยว่ะใครว่าสีรถพี่นอยสวยบ้างโอ้โหเกิดเลยอะบอกเลยโอ้ยเดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้ดูสวยๆนะตอนที่เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูโอ้โหผมแบบชอบอ่ะชอบมากเลยแต่มันจะมีคำเขียนตรงนี้ป๊าดเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ช่อง
Okay.
YouTube พี่นอยก็จะไปแปะท้ายรถ ใครขับผ่านพี่นอยนะครับผมก็แวะทักทายได้นะครับบีบแต่รถกระจงรถกระจกด่าได้นะครับผมก็อย่าด่าแรงนะครับผมอย่าเมียด่ากลับนะครับผมเฮ้ยตอนนี้รถเราใกล้จะเสร็จแล้วอย่าเรามีคนดังอีกคนนึงนะครับผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับช่องเอ่อยัตถาชัยโซโลต้ายัตถาชัยโซโลครับเดี๋ยวขอเชิญพี่ยัดนะครับผมเข้ามานะครับผมสวัสดีครับผม
ทุย ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ครับผมอันนี้ช่องพี่บอยปากน้ำโพนะ
อ่าปากน้ำโพไม่ใช่
ไม่ใช่ปากน้ำครับผม
เอาแล้วเล่นเองแล้วครับผมตอนนี้ก็พี่บอยวันนี้ผม
พูดบ่อยมึงพูดบ่อย
ผมไปแรปที่ร้านพี่มาที่จี
ครับผมอันนี้คือสาขาสองครับผม
บี เอ นะครับ
วันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าน้องให้น้องมาที่ปากน้ำเพราะว่าช่างสติกเกอร์จากเอ่อคือมันลาออกจากโควิดไปยังไม่กลับมาเลยครับผมก็เลยให้มาจบที่นี่นะฮะ
Okay.
คือตอนนี้ให้คืนนี้ ส่งให้ลูกสาวเผื่อขายกินได้ลูกสาวผมนี่เก่งมากเลยนะฮะ ลูกบอยสติกเกอร์ปากน้ำนะฮะเออนะอันนี้เป็น graphic design ยกตีทำไมยกตีทำไมยกตีทำไม
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ถึงช็อตนะพูดยัง
โอเค
นี่นะครับเขาเข้ามาแล้วเขาก็ยึดช่องผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมกลับไม่ให้ผมพูดอะไรเลยครับ คือจริงๆแล้วเราแรปสีเหลืองมาแล้วแล้วทีเนี้ยโอ้โหรถแรงทำให้พิซซ่าส่ง
อ่า โอ้เสียงแทรกเข้าไปอีกอ่ะต่อต่อต่อ
รถแรงรถแรงแถวนี้รถแรงเจอแถวรัชดาโดนผมขวดนะเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
คือตอนแรกเราทำสีเหลืองแล้วพอเราขับไปประมาณสักสองชั่วโมงออกจากร้านไปนั่งดูรถแบบตัวเองแบบ
ครับ อ่า อ่า
มันเหมือนขาดอะไรไป
อ๋อ
เออก็เลยไปซื้อแม็กมาใส่
อ๋อทุยแม็กมาอยู่แล้วแม็กมาอยู่แล้ว
เออใช่ไหมไม่ใช่ ก็เนี่ยก็เลยไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับผม
อ่า ครับผม
เว็บพรทับอ่า
อ่าพรพับ
พรทับ
เป็นเว็บอะไรวะ
เนี่ยครับคนบ้านนอกก็เป็นเงี้ยครับผม เออก็นั่นแหละผมไป search เว็บพรทับมาเนี่ยก็
อ่าโอเคโอเค ครับผม
เห็นลายรถ บี เอ็ม คันเนี้ยก็เลยแบบอยากจะคาดลายเหมือนเขาบ้าง
ครับ อ๋อเหมือนกับพวกคล้ายๆเหมือนชุดตะเข็มอ่ะมีภาพแบบนี้ใช่ไหม
เออ อ่า อ่าก็เลยแบบ
เอออ่า
โทรหาพี่บอยเลยเอ้ยฮัลโหลพี่บอยพี่บอยรับสายแรกบอก
ครับ ทุยไม่ใช่ฮะ
เอ้า โอ้ไม่ใช่ก็เลยโทรโทร
ช่วงนี้หน้าร้อนผ่านไปแล้วเป็นหน้าฝนแทนแล้ว
อ๋ออ๋อหน้าฝน
ไม่มีว่าวให้เล่น
ก็ โทรไปรอบสองครับก็รับเหมือนกันแต่ว่า
เออ
ยังยังไม่เสร็จจากรอบแรกก็เลยโทรไปรอบสาม
ครับ อ่ะ
พอโทรไปรอบสามเอ้ยแม่งติดเว้ยเออบอกเฮ้ยพี่บอยจะเอาคาดลายเอ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
อ่ะ อ่า
Okay.
เออมาเลยก็ขับรถไปที่เลย
อ่า ไม่ใช่ครับมาที่นี่ฮะ
Okay.
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนคะที่นี่ปากน้ำเลย
เอา
ไปดีกว่าคุยกับคนบ้าแล้วเนี่ย ต่อ ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่บิ๊กซีปากน้ำมีหนึ่งสี่หนึ่งสองยูไดแล้วก็
อืม
ซี จี จี แล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์มาที่นี่กันเยอะมากส่วนที่นู่นเนี่ยจะมีแค่
อันนอยไดโวไปไหน
ไดโวอานอนไดโวเพิ่งมานะฮะเออโอเคโอเคก็ประมาณนี้นะคุยแล้วเหนื่อยมันร้อน
Okay.
ไม่ขาไม่ขานวดนวดขาหน่อย
เอาเอาเอา โอ้โหแม่งทำรถจะแม่งดูดิ
เนี่ย
ท่านผู้ชม
ร้านนี้บริการดีจัดอะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
แรปสติกเกอร์ให้ด้วยนวดให้ด้ว้ยอะโอ้โห
โอ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันนั่งแล้วผมจะให้มัน
พี่บอยพี่บอยรู้ไหมว่านอยมันตั้งชื่อสีเนี่ยว่าชื่ออะไร
โอเค อ่ะไม่รู้เอาบอกเลย
บอกไปเลยบอกไปเลย
Yellow มัง
yellow มั้งทำไมต้องมั้งด้วยอ่ะ
เอานี่เหรอให้ดู
มังมังที่แปลว่าพระ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีแต่รูปโป๊
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เยอะเทปไปเยอะ
นี่อุ้ยรูปโป๊อุ้ยแอบว้าวเนี่ย
นี่
อ๋อ yellow มั้งนี่ท่านผู้ชม
ใครที่มาทำร้านพี่บอยต้อง
เดี๋ยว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 
เอา
โอเค
บอกว่า yellow มั้งถึงจะเข้าใจกัน
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าใครอยากบูชงบูชาเนี่ยมาอุดมานี่เลย
อ๋อได้ครับ
มาที่หน้ารถนี่เลย
อ่ารวมทำบุญได้
รถทำบุญ
ไม่ได้สาระอีกแล้ว
แต่สวยนะพี่ว่าสวยมาก
สวย
นี่ขนาดอยู่ที่มืดนะผู้ชมแล้วถ้าที่ไปเจอนี่มันจะออกเป็นทองทองนะ
แล้วออกไปที่สว่างนะ
มันจะแวววาวแวววาวเหมือนสีทอง
ไม่มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็น
คือมองไม่เห็นแสบตาไง
ไม่สีดอกสีดอก
ตาบอดตาบอดมึงต้องขัดกูจังเลย ใครถ้าใครมานะฮะถ้าสะดวกที่นี่ก็มาที่ปากน้ำแต่ถ้าใครอยู่รัชดาแถวกรุงเทพก็ไปที่รัชดาซอยสามสิบเอ็ด
Okay.
อ่า
ถ้าที่นี่ก็พิมพ์ไปเลยว่าบอยสติกเกอร์ปากน้ำพิมพ์พิมพ์เป็นเอ่อ Google Map ไปเลยแล้วก็อีกสาขานึงก็พิมพ์ว่ารัชดาซอยสามสิบเอ็ดอยู่ติดปากซอยเหมือนกัน
อืม
Okay.
มา
ก็ใครที่อยากจะแรปรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถรถอะไรก็แล้วแต่ทุกทุกรุ่นไหม
อ่ะ ตัวรูปนี้ก็แรปนะฮะผู้ชม
จริงเหรอโอ้โห
ก็รับหมดนะครับผม
โอ้โหสุดจัดอะครับผม
ครับ
แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างที่เขาปิดห้างแล้วไม่ให้เราทำงาน ดาว
ขายดีกว่าเดิมฮะ
อ่ะเป็นไงเพราะเพราะอะไรเพราะอะไร
ขายดีกว่าเดิมเพราะอะไรนะเพราะลูกค้าตามไปถึงบ้านครับผมขนาดยูไดเห็นไหมใครจะไปขึ้นขึ้นไปดูในช่องพี่บอยนะยูไดก็ยังมาบ้านนะก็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 พี่บอยทำติ๊กเกอร์หน่อย
ถ้าใครที่สนใจที่จะแรปรถนะครับว่าจะรถบ้านรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์รถไฮเปอร์คาร์รถ
อ่ะ ซอยเอออ่า อ่า
ตุกตุกได้หมด
รถบังคับเออได้หมด
รถบังคับด้วยเหรอ
Okay.
อันแน่นอนครับมีครับมีเป็น
โอ้โห
body มาแล้วมาหมดได้หมดเลยฮะมีนะ
เฮ้ยไปติดตามช่องคีโมอีกคนคนอีกช่องหนึ่งด้วยนะ
คีโมรวยเกิน ช่องบอยสติกเกอร์ปากน้ำครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีไปหาบ้านอยู่ใดนะ
อ่าเราจะไปเราจะไปเซอร์ไพรส์รถคันหนึ่งฮะ
อ๋อ
ไม่บอกไม่บอกรับรองว่าอยู่ได้
จักรยาน
รถบังคับ
ไม่ได้สาระจริงๆคนนี้เอาถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูตอน insert ตอนจุดสวยตอนเสร็จเลยแล้วกันแล้วครับน้องๆถ้าใครสนใจก็
ตอนจบ เออลิ้นรัวลิ้นรัวชัดชัดชัดๆหน่อย
นี่แหละมันเป็นสไตล์ ถ้าใครสนใจนะครับก็นั่นแหละตามนี้เลยนะครับบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับ
เออ เออโอเค โอเค อย่าลืมนะฮะไปสับตะไคร้ข้างล่างด้วยนะเออห้องนอนห้องนอนแล้วไปดูลิงก์ข้างล่างนะถ้ามันไม่เอาลิงก์กูแล้วกูไปตามฆ่ามัน
เอาอย่าลืมอีกแล้ว โอเค ฝากไว้
โอเคบ๊ายบายดูกัน
I was so sure of our love. I never thought of any reason, a doubt about us. And now I'm right back at the start. Halfway through a bottle, baby, nothing's enough. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like Before, so take it easy, take it easy. Thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. Take it slow. We ended up just like before. So take it easy. Take it easy.